สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามาพบกับช่อง
ป๊อป
Pop
โพล่า
Polar
เอาใหม่สิไม่พร้อมกัน
เอาใหม่เอาใหม่อะ
PopPolar
PopPolar วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณเอ็ม
ต้องถามตากล้องครับ
วันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิก สมาชิกของเรามีอยู่3คนนะคะ ก็คือจะมีกิ๊กค่ะ
F ครับ แล้วก็แพนนะครับ แต่ว่าแพนออกอากาศไม่ได้นะครับตอนนี้
<laughs> โอเคค่ะ เราจะมี challenge เอ้ย เราจะมาทำอะไรกันคะคุณแทนวันนี้
วันนี้เราจะมี คำถามเล็กๆน้อยๆมาถามสมาชิกว่ารู้สึกยังไงกับคำถามอย่างนี้
เล่นใหญ่ไปไหมครับ
รู้สึกตื่นเต้นจังเลยอะค่ะ
อืมก็เอาคิดดีหรือไม่ดีครับตอบไม่ถูกเลย
ทำไมจะต้องเลิกลากคะคุณกำลังคิดอะไรอยู่คือคุณ
คิดดีไม่ได้เลย
กำลังคิดอะไรอยู่คะคุณเอฟคุณกำลังคิดอะไรประสบการณ์ครั้งแรก
คุณกิ๊กก่อนดีกว่า
ประสบการณ์ครั้งแรกนึกถึงอะไรดีคะคุณเอฟครั้งแรกของคุณ ครั้งแรกของคุณคือทำอะไรคะ
อืมน่าจะไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ครั้งแรกมั้งครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างคะไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ครั้งแรก
ก็ดีฮะ แล้วคุณล่ะครับ
ได้ไหมคะ อ๋อ
ได้อะไรฮะ
ได้
ได้เสียเงินนี่ครับ
ได้กินเหล้าได้เสียเงินครั้งแรกอ๋อเออ
อ๋อ ดีนะถ้ามีคำว่าเงินโอเค ว่าคุณกิ๊กอะครับ
โอเค ครั้งแรกของกิ๊กเหรอคะก็เป็น โดดเรียนครั้งแรกแล้วกันค่ะ
โอ้ยใสๆอ่ะโดดเรียน
ใช่โดดเรียน ละกันนะคะ โอ้ทำไมถึงโดดเรียนเนาะคืออยากรู้มั้งว่าแบบ
มันท้าทายใช่ไหมมันท้าทาย
ทำไม มันท้าทายอ่ะมันรู้สึกแบบท้าทายอ่ะแบบ
มันได้เหาะอะไรนะได้แหกกฎเออ
เออคือแบบ เหมือนเราได้แหกกฎอะไรเงี้ยคือแบบ
อยู่ในกฎไม่ได้
เฮ้ยมัน ใช่มันแบบ
มันจะร้อนร้อน
ใช่มันร้อน ร้อนมาก
อ้าวแล้วของคุณเอสนะครับทำไมตอนนั้นประสบการณ์ครั้งแรกถึงเป็นการเข้าผับ
ก็ไม่เคยไปเที่ยวผับนะฮะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
แสดงว่ามันต้องมีความทรงจำที่คุณไปเที่ยวผับครั้งแรกแล้วคือคุณต้องมีอะไรสักอย่างถึงต้องจำ
ใช่ก็คือแบบสุดเหวี่ยงอะฮะอ๋อก็คอเคสอะฮะ
อ่ะ ก็คือคอเคล็ดเลย
คอเคสโยกเยอะใช่หัวนี่หมุนเลย
สุดเหวี่ยงเลย โยก โอ้โหโยกอะไรคะ
โยกหัวฮะ
อ๋อโยกโยกไปเรื่อย
หัวอย่างเดียวนะ
หัวอะไรหัว
หัวค่ะ แล้วคุณกิ๊กล่ะครับแหม
<laughs> ก็คือครูจับได้พอครูจับได้ก็ร้องไห้ก็ไม่เข้าใจว่าตอนนั้นร้องไห้ทำไมครูจับได้ก็ร้องไห้แล้วก็กอดครูขอโทษครู
อุ้ยทำไมคุณ
อืม
ดู
ดูดีจังเลยอ่ะ
<laughs> เนี่ยแหละค่ะเราก็เป็นคนดีที่แบบ
อืมดูผมนี่เข้าผับเข้าบาร์นี่คุณโดดเรียนร้องไห้ครู
ไม่ได้สร้างภาพ ใช่ใช่ ตอนนั้นคือแบบเป็นเด็กดีมากค่ะตอนนั้น
มาตาม
ครั้งแรกที่เจอ
เหมือนเราก็ไม่ได้แบบตั้งใจจะเจอกันเนาะตอนนั้น
ไม่ได้อยากจะรู้จักด้วยมั้งตอนนั้นอะคือแบบไม่รู้
<laughs> เราไม่รู้ว่าอีนี่ใคร
อีนี่ใคร
คิดว่าเออเรียบร้อยพูดเก่งอัธยาศัยดี
อ้าวแล้วฝั่งกิ๊กอะ
คิดหรอ เอบอก ก็ดีเพื่อนก็น่ารักชวนกินข้าวทุกเช้า
ของเอฟเคยเข้ามาแล้วพักหนึ่งแล้วก็กลับไปต่างจังหวัด
อ๋อตอนนั้นเข้ามาตอนไหนคะ
เข้ามานานแล้วล่ะ
อ๋อไม่อยู่กับใครหรอ
จำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ <laughs> พี่มีเพื่อนอยู่ป่ะพี่อยู่แถว
<laughs>
เมืองทองอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยู่เยอะนะเพื่อนนะ
Okay.
แล้วของคุณกิ๊กครับคุณกิ๊กครับ
ของกิ๊กเหรอครั้งแรกคือเข้ามาอันเนี้ยมันจะไม่ใช่ครั้งแรกแล้วคือก่อนหน้านี้เคยทำงานที่ทำงานเดิมเขาก็จะให้เราเข้ามา
เอาครั้งแรกเอาครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
เอาความรู้สึกครั้งแรกที่เข้ามาในกรุงเทพอ่ะ
มา โอ้โห
เหมือนถามไม่รู้เรื่องนะ
ความรู้สึก
ไม่ได้เหมือนถามได้เหมือนตอบ
โอเคความรู้สึกครั้งแรกที่เข้ามาในกรุงเทพก็คือตื่นเต้นมึนงงไปทางไหนก็ไปไม่ถูก ประสบการณ์ครั้งแรก
หลายคนอาจจะคิดว่ามันมีแค่เรื่องอย่างว่าอย่างเดียวแต่ว่าประสบการณ์ครั้งแรกมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องอย่างว่าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
Okay.
ใช่ประสบการณ์ครั้งแรกคือมันก็ไม่ใช่แบบเป็นแค่เรื่องบนเตียงอย่างเดียวคือคนเราทุกคนอ่ะมันมีประสบการณ์หลายๆด้าน
อืม มันก็ต้องมีครั้งแรกเพื่ออะไรเพื่อก็แบบเพื่อการเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปมันก็ต้องมีครั้งแรกบางอย่างครั้งแรกเราอาจจะแบบสอบตกก็ได้หรือสอบผ่านก็ได้อืม
ใช่ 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 ครั้งแรกเราอาจจะ ดีใจหรือว่าเสียใจหรือว่าผิดหวังแต่ว่ามันก็ใช่เราก็อยาก
มันก็มีทั้งบวกทั้งลบ แต่ทุกอย่างก็ เรียกว่าเป็นประสบการณ์เนาะ
ใช่เราจะต้องเก็บไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็เก็บไว้เป็น lesson learn ต่อไป
นี่ แหม เอาทฤษฎีมาใช้ด้วยนะ
<laughs> นิดนึง
lesson learn
นิดนึงโอเคถ้างั้นเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราก็อาจจะมีสาระบ้างนิดๆหรืออาจจะไม่มีสาระบ้างเลยแต่ก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบหัวเราะไปกับเราวันนี้นะคะเดี๋ยวเราขอจากกันแค่นี้ก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> หรือไม่มีสาระบ้างก็ได้ เออใช่
subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ก็จะเป็นพระคุณมากนะครับ
โอเคบ๊ายบาย